สวัสดีครับ อาร์ตณัฐสิทธิ์ชมพูนุชครับสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ วันนี้นะครับพี่อาร์ตนะจะมาเล่ากิจกรรมดีๆให้กับทุกคนฟังครับ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ครับทุกคนร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับ STSU STORY ACTIVITY โดยการร่วมกันนะครับ กดติดตาม Facebook ของสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ หรือกดติดตาม YouTube ของ STSU Evolver นะครับ พร้อมกับคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับของ STSU Story นะครับ EP 1 ตอนหัวโขนบ้านช่างปั้นนะครับ โดยหัวโขนนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับชีวิตของคุณ ทางทีมงานนะครับจะคัดเลือก 2 คอมเมนต์ที่ทางทีมงานถูกใจ และจะส่งของรางวัลสุดพิเศษนะครับไปให้คุณ เพราะฉะนั้นมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ตไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย